เบิ่งเนื้อสังขยาติล่ะเบิ่งเบิ่ง โอ้ยนุ่มให้ เบิ่งใกล้ๆเลยค่ะเบิ่งซ้ำใดสิพอดีค่ะดูสิคะ เดี๋ยวจะใส่ กล่องไปฝากคุณยาย นี่จะกินกับกาแฟ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณย่าหน่อยนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับคุณย่าเข้าครัวสตอรี่คือเก่าเนาะ วันนี้จะพามาทำสังขยาฟักทองนะคะ แบบเป็น ลูกเลยเนาะ พอดีคุณย่าไปได้ บักฟักทองเพิ่นมา คุณย่ามีฟักทอง เครื่องโลคุณย่าเอาใส่ในมันออกแล้วเด้อ เอาใส่มันออกแล้วกวนเอาเม็ดมันออกเรียบร้อย แล้วก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดบ่ให้น้ำมัน เปียกเรียบร้อยแล้วไข่ไก่ สี่ฟองเบอร์หนึ่งเนาะ ถ้าเบอร์ศูนย์ใส่สามกะทิคุณย่าใส่กะทิกล่อง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรน้ำตาลปึก แล้วแต่มักแล้วแต่เฮาสิชอบความหวานเพิ่มเอา เกลือป่นนิดเดียวเนาะแล้วคุณย่าใส่เกลือป่นก็ ใบเตยสำหรับเอาไว้คั่น ฉีกๆสักก้อนใบเตย คุณยายจะไปไว้ใส่หน้าตอนเอาไปหนึ่งหน่อยนึง เอาส่วนผสมลงไปเลยนะคะ คุณยายใส่เบิดเลยนะ คุณยายใส่สองก้อนใส่ลงไปเลย แต่สังขยานี่เราบ่ใส่วิธีตีไข่เนาะ ขยำ หอมแล้ว หอมกะทิกับน้ำตาลใส่กันแล้ว ในระหว่างนี้เราก็ตั้งหม้อให้น้ำเดือดๆไว้สักก่อนเนาะ นี่คุณยายยองจนได้ที่แล้ว ตอนนี้กรอง ปุ๊บใส่ สังขยาที่เฮา คั่นไว้แล้ว พอดีเลย สำหรับ อือหน่วยซ้ำนี่ คุณยายก็สิใส่ใบเตย ลงไปน้ำ เพื่อเพิ่มความหอม นึ่งเลยจ้า ที่สุดเท่าที่จะอ่อนได้เลยนะจ๊ะ ฝามันเท่ากับหนึ่งนะ แม่ปิดฝา ถ้าจับเวลาสิบห้านาทีเราสิมาเปิดเพื่อระบาย เฮาหนึ่งไฟอ่อนๆเพื่อป้องกันบ่ให้บักอึมันแตก คุณย่าขึ้นมาเบิง อืมกำลัง กำลังดีแล้ว ตอนนี้เราก็ มาเช็คเบิง รอบสุดท้ายก่อน เอาไม้เช็คเบิง จุ่มเข้าไปข้างใน ถ้ามันบ่มีเป็นน้ำติดขึ้นมาแสดงว่ามันสุกแล้ว นี่สุกแล้วนี่ สุกแล้ว ปิดไฟเลย วันนี้รอให้มันเย็นให้มันเซ็ตตัวซะก่อน เราจั่งสิมา ผ่าเบิ่งข้างในเพราะว่าถ้ามันบ่เย็นเราไปผ่ามัน สังขยาสิเละ ตอนนี้รอถึงตอนเซ็ตตัวเนาะตอนนี้มาหารุ่นหารุ่นหารุ่น ใช้มีดคมๆนะคะ พาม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  เดี๋ยวเอาใบเตยออกก่อน ใบเตยมันจะเหนียวเหนียวอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาด ไข่เพิ่นละเนียนดีดี เอ๊ะ มันบ่เย็นคักค่ะ คุณย่าใจร้อน สังขยาสูตรไม่ใส่แป้งนะคะ ไข่กับนุ่มอู้นุ่มมากเลยไข่ โอ้โห คุณย่าใส่น้ำตาลแค่สองก้อนเหมาะสำหรับกับไว้คุณย่า เบิ่งเนื้อสังขยาติละเบิ่งเบิ่ง โอ้ยนุ่มให้ เบิ่งใกล้ๆเลยค่ะเบิ่งซ้ำใดสิพอดีค่ะดูสิค่ะ เดี๋ยวจะใส่ กล่องไปฝากคุณยาย นี่จะกินกับกาแฟ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณย่าหน่อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ